หมายดงแหน่นะครับจะเอาฮันเตอร์นิวโกเทลมาเคาะเคาะเคาะ มาดูว่ามันจะออกมากัดแบบใจชายหญ้านะครับน้ำมันเพิ่งขึ้นนะครับ มีโดนครับมีโดนครับ นี่ครับ เต็มคำเลยครับ Hunter นิวโกเทล คันที่ใช้จะเป็นคันเนเมซิสพัดนะครับ สายที่ใช้จะเป็น สาย พี อี สองโคนอตพัดครับนี่ครับ Hunter นิวโกเทลครับหมายตัวนี้ก็จะเป็นหมายแหน่นะครับ น้ำมันเพิ่งขึ้นมานะครับ ตรงนั้นจะเป็นคลองครับคลองน้ำเข้ามานะครับ Hunter นิวโกเทลครับ คันที่ใช้จะเป็นคันเนเมซิสนะครับ สาย พี อี สองโคนอตพัดครับฝากผลงานด้วยนะครับ Hunter นิวโกเทล ปลาช่อนหมายข้างทางครับ ตรงนู้นมันจะเป็น หน้าท่อนะครับ ที่น้ำเข้ามาในบ่อเก็บกักเก็บน้ำนะครับ เรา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 ตีตามใจชายหญ้านะครับน้ำเพิ่งขึ้นครับนี่ครับผลประกอบการครับ สุดยอดครับ